นั่งจอคออะไรอยู่นี่ไม่เบ็ด
ตกปลาไง
ตกปลาอะไรเบ็ดไม่ลงจากหลัง
มันร้อน ร้อนแดด ก็เลยต้องนั่งอยู่เนี่ย
ร่มกล้วยเต็มอยู่จะร้อนแดดอะไรอีกอะ
ร้อนหนึ่งร้อนหลังเนี่ย จะดำเลยแหละ ยิ่งสวยอยู่ สวยไม่รู้จักลืม สวยคนลืมอะโอ้โหไม่โดนเลย ไม่มีปลาเก่งละ
เหยื่อสดวันนี้ใช้เหยื่อสด
ว่าสดไม่ได้แดกนะ
ลองสูตรใหม่
สูตรใหม่แบบไหนอะ
อกไก่กับสมไข่ไก่
<laughs> มีแต่ไก่ทำไมไม่เอาซอสใส่ด้วยอะ
ทำไมอ่ะ
เอาซอสมันมีอยู่ในกระเป๋าด้วยดิ ซอสใส่ปรุงรสให้มันด้วยดิ
ว่าจะ จะซอสหอย
ซอสปรุงรสให้มันเนี่ย มันมีอยู่ในกระเป๋าแม่เอาออกแล้ว ปรุงรสให้มันหน่อยดิ จะได้นัวๆว่าอยู่ในนั้นน่ะดูดิ
ไหนอยู่เปล่าไหน
มีอยู่อ่ะ
เปล่าใหญ่เหรอ
อืม หาดูดิ ว่าเหลืองมีอยู่ ซอสนะหรือว่าออกไปแล้ว
จะซอสน้ำเปล่าเนี่ยเอาว่าเนี่ย
นั่นแหละ
ร้อนร้อน
ร้อน ตกปลาจะได้กินไหมวันนี้แดดก็ร้อนแท้
ร้อน ไม่มีอ่ะ
บ่ไม่มีเลยแต่
ลูกชายไปกินกับไข่ต้มหมดแล้ว
ยัง
มีครับ เดี๋ยวให้คนกินน้ำหมด ร้อน
แดดร้อนแดดแดดเผาแล้วบัดนี้แดดไล่แล้วนี่ ส่งมาทำหาในตอนนี้
ตกปลาหมายธรรมชาติวันนี้มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ มานั่งเป็นชั่วโมงแล้ว